เรามายืดเหยียดหลังทำงานพร้อมเสริมความแข็งแรงไปด้วยกันนะคะ เพราะยืดเหยียดอย่างเดียวไม่พอ ต้องให้กล้ามเนื้อแข็งแรงด้วย ถึงจะได้ผลเต็มที่ค่ะ ไปเริ่มเลย ขอวอร์มข้อมือก่อนนะคะ อยู่ที่ท่า All Four ค่ะ หันปลายนิ้วมือขวาออกด้านข้างตามด้วยทางด้านซ้าย จากนั้นหันปลายนิ้วมือขวาไปด้านหลัง แล้วก็ตามด้วยทางด้านซ้าย แล้วก็ทำกลับค่ะ แบบนี้สามรอบ ต่อด้วยวางหลังมือลงเสื่อ เหยียดแขนให้ตรง ดันก้นไปด้านหลังเบาๆ แล้วคลาย จากนั้นสลับทำอีกข้างค่ะ จากนั้นวางฝ่ามือโดยหันส้นมือออก ยกตัวไปหน้าหลังห้ารอบ แล้วค้างไว้ที่ด้านหลังห้าลมหายใจ สุดท้ายหงายฝ่ามือขึ้นโดยให้ส้นมือหันออกด้านข้าง แล้วย่อศอกเหมือนจะวิดพื้น แล้วเอาหน้าผากไปแตะที่พื้นเบาๆค้างไว้สามลมหายใจ จากนั้นดึงกลับมาต่อกันที่บริหารกระดูกสันหลังด้วย Cat-Cow ค่ะ ทำแบบนี้ห้ารอบนะคะ ท่าที่สามนะคะ Puppy Pose ก็คือเปิดอกไหล่และก็คอ ให้เดินมือไปข้างหน้าค่ะ วางหน้าผากลงที่แผ่นแมทก่อนค้างไว้ห้าลม จากนั้นให้ลดอกคางวางเป็น Puppy Pose แบบนี้ แล้วค่อยๆคลายกลับด้วยท่ากระต่ายในการยืดหลังบนเบาๆนะคะ มาต่อที่ท่า Thread the Needle หายใจเข้ายืดแขนซ้ายขึ้น หายใจออกส่งแขนซ้ายลอดแขนขวาแล้ววางขมับลง จากนั้นเหยียดแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะ มองขึ้นบนเพดานค้างไว้ห้าลม ใครไหวให้เหยียดขาขวาไปด้านหลังโดยตั้งส้นเท้าขึ้น จากนั้นค่อยๆลอยเท้าขึ้น ตัวนี้จะเป็นการฝึกแกนกลางเสริมความแข็งแรงก้นและก็ขา ค้างไว้ห้าลมหายใจ จากนั้นคลายท่าแล้วสลับทำอีกข้างค่ะ ท่าถัดมาพัชชิมัทนาสนา เป็นการยืดเส้นใต้ขาแล้วก็หลังนะคะ นั่งพับตัวลงไปค้างไว้ห้าลมหายใจ จากนั้นคลายท่ากลับในการทำ reverse plank แบบ option นะคะ กดส้นเท้ายกสะโพกขึ้น เปิดอกเปิดไหล่ เสริมกำลังแขนหลังแล้วก็ลำตัวค้างไว้ห้าลมค่ะ จากนั้นค่อยๆคลายออกมา และมาต่อกันที่นั่งกางขาพับตัวลงครึ่งหนึ่งนะคะ ยกสะโพกไปหน้าหลังสิบครั้ง จากนั้นพับตัวลงโดยใช้บล็อกช่วยค้างไว้สิบลมแบบนี้ และมาที่ท่าผีเสื้อกระพือปีกเบาๆสิบครั้งนะคะ และท่าสุดท้ายของวันนี้ก็คือ Seated Spinal Twist นั่นเอง ท่านี้จะช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารแล้วก็ยืดกระดูกสันหลังเบาๆด้วยนะคะ ถ้าชอบสายยืดเหยียดที่แข็งแรงขึ้นแบบนี้เจอกันคลิปหน้านะคะ